ทุกคนครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทำไมอกหักจากคนคุยถึงเจ็บกว่าอกหักจากคนที่เป็นแฟน ประเด็นเรื่องเนี้ยผมว่ามันน่าสนใจเรื่องของเรื่องเนี่ยผมไปเห็นช่องอะไรมาสักช่องนึงเนี่ยเป็นแค่คนคุยคบกันมาไม่นานไม่กี่เดือนทำไมมึงเสียใจนานจังเลยวะกูเป็นหนึ่งในนั้นเลยเพราะว่ากูเพิ่งอกหักมาเว้ยแล้วก็เราก็มานั่งคิดเฮ้ยมันจริงคืออย่างนี้การที่เราอกหักจากคนคุยหรือคนที่เพิ่งคบอ่ะมันเหมือนกับว่าความรักมันกำลังแบบค่อยๆก่อใช่ไหมเราคุยกับคนเนี้ยหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนอ่ะอะกิมมิคแบบคนคุยกันเริ่มเริ่มอ่ะประมาณสองเดือนสามเดือนอ่ะทุกเรื่องที่เราคุยกันอ่ะมันกำลังจะนำพาเราไปสู่เรื่องที่ดีๆไงเข้าอกเข้าใจกันเห็นอกเห็นใจกันดูแล take care ความรู้สึกกันทุกอย่างมากปลูกต้นไม้เหมือนปลูกต้นไม้ร่วมกันแล้วมันกำลังจะโตเลยใบแม่งกำลังจะสวยเลยพออกหักแม่งโดนตัดดันเชาะมันเลยแบบ what the fuck อะไรวะเนี่ยเออมันเกิดอะไรขึ้นมันเลยเจ็บแต่สำหรับคนที่เป็นแฟนกันมาเนี่ยบางทีคนที่เขาเป็นแฟนกันมาคบกันมาอ่ะหนึ่งปีสองปีเนี่ยถ้าคนมันจะเลิกกันจะมีเอ่อประเด็นมันจะมีเรื่องหรือมันจะมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างอ่ะหรือบางคู่ที่แบบว่าคบกันไปนานๆทะเลาะกันบ่อยบางคนก็อาจจะทำใจไว้แล้วว่าเอ้ยวันหนึ่งเราอาจจะต้องเลิกหรือว่าแยกย้ายกันหรือว่ามันละหองละแหงนู่นนั่นนี่ผมใช้คำว่าบางคู่นะบางคู่เลิกกันปุ๊บแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้สึกเจ็บเลยหรือบางทีเรารู้สึกว่าเออเลิกกันละก็เจ็บก็รู้สึกเสียดายเวลาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยแต่ว่าการอกหักจากคนที่คุยหรือคนที่เราจีบอยู่หรือคนที่เรากำลังจะพัฒนาความสัมพันธ์ว่าให้เป็น someone ในชีวิตเราอะเวลามันอกหักอะมันจี๊ดได้เลยนะเออมันมันก็เจ็บได้เลยนี่แหละคือเหตุผลที่เราเสียใจคือทุกอย่างที่มันกำลังจะเริ่มขึ้นมันดีหมดเลยเป็นแฟนกันมาปีสองปีนะดีบ้างไม่ดีบ้างละหองละแหงใกล้เลิกกันสุดท้ายเลิกกันมันมีการเตรียมใจมันมีการทำใจมาแล้วแต่การอกหักจากคนคุยเนี่ยดีมาตลอดเลยดีดีดีอุ้ยเรารักเขาจังเลยทุกอย่างแม่งดีดีดีอยู่ดีโป๊ะใครเคยอกหักจากคนคุยเม้นบอกหน่อยนะครับผม